สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
คงแดง
ไปเล่นน้ำ
เพื่อเล่นค่ะข้างบน
ฮะ
เราจะเล่น บกดองตึกชอด
พามาเล่นแต่เช้าเลย 10 โมง
เบียร์ปูกว่านี้มันติด
ของเล่น
ได้
เอามาไปทั้งหมดนั่นแหละไปนั่งหน่อย ฝนตกด้วย ฝนตก ฝนตก ครุสเลย
โอ้ยซีบายกับมันเต้าเลยก็คลิกคอ
สวัสดีแม่นะแม่ดีเถอะเว้ย
หมดคลิกคอ อะไรล่ะ มีกันแน่งี้ถ้าขโมยนี่ គេថាកុំឃើញខ្មោចធ្វើកលអញខ្មោចឆ្លីកអាគេជីឡើង
เจออารับดา
អាគេដាតែពួកមានកដាញ់ទៅមេទាំងកូនដេកនេះអេតនេះវានេះសត្វខាងណាខ្ញុំថាខ្មោចធ្វើកលអញក៏ថាខ្មោចឆ្លីក
ขโมยสะเดย
ខ្មោចស្រីអុយទៅឆ្លីកអញ
มันสเปียจ้ะ
ក៏จะស្មើទៅឆ្លីកអញខ្មោចធ្វើកលអាគេ
กีโนสวัสดีแม่นกก่อนแล้วนี่นี่ สวัสดีแม่นกก่อนเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
สวัสดีก่อนทุจ้าทุจ้าลูกทุจ้าทุดื้อนะ
นี่โอ้ยโอ้ย
เน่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 ตาใหญ่อยู่กับยายเฮลนี่ฝนตกด้วย พายายเฮลมานั่งกิน หิวกินหอย กิโนเมื่อกี้กิโนจับหวยให้ได้ 69
เร็ว
ฝนตก เจอของเล่นแล้ว ฮะ เฮ้ยหนูเร็ว หมดแล้ว เดี๋ยวรอโหลดก่อน รอโหลด เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งกด นี่มันโหลดอยู่
เขียนนู่นนี่
บาวะวิลไปหาเปาะเกไหม
นะ ไปจูตาหัวพอ นี่แหละ ขาลูกโอนกี่นั่นเอง
ไปกิโน่ <laughs> เดินทางปลอดภัยอะแม่ ถึงแล้วบอกด้วยเด้อ อ๋อ ตอนนี้อยู่ตลาดหน้าวัดชัยนะคะ เอาก็เสียละ ใหญ่มากเลย กล้วยสวยนะ